สมัยนี้นะคะการทำธุรกิจไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดค่ะ เพียงแต่มีเวลานะคะใส่ใจกับมันนิดนึงก็ได้ตังค์แล้วล่ะค่ะ ธุรกิจนี้เป็นอะไรน่ะล่ะคะ เห็นตู้อย่างนี้นะคะ ต้องเรียนถามท่านนี้เลยนะคะ คุณประดิษฐ์คงพานะคะ เจ้าของธุรกิจตู้เติมเงินมือถืออัตโนมัติภายใต้แบรนด์ ATS ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหมต้องถามก่อนเลยนะคะ ว่าตู้แต่ละตู้ที่เห็นอยู่นี่นะคะ
ครับ
จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมยังไงบ้างคะ
ในธุรกิจหยอดเหรียญต่างๆเนี่ยมันมีทั้งตู้น้ำตู้น้ำมันตู้อะไรต่างๆแต่เป็นแต่แต่แต่มีธุรกิจหนึ่งที่กำลังมาแรงก็คือตู้เติมเงินมือถืออัตโนมัตินะครับสาเหตุเพราะว่า
ใช่ เดี๋ยวนี้ทุกคนมีมือถือหมด
มี ใช่ครับผมประมาณสี่สิบกว่าล้านคนที่ใช้มือถือนะครับผมเพราะฉะนั้นคือแล้วเป็นแบบรายเดือนเนี่ยสักแค่
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เป็นแบบเติมเงินทั้งหมดเลย
อือฮึ
นะครับ
อันนี้ก็คือพอจะคุยคุยไป เงินหมดทำอย่างไรนะคะความสะดวกสบายก็ต้องเข้าถึงสถานที่ต่างๆนั่นเอง
ครับ ใช่ครับผมเพราะว่ามันมาแทนในส่วนของบัตรเติมเงินนะครับบัตรเติมเงินเนี่ยปกติเราต้องไปซื้อบัตรเติมเงินแล้วมาขูดบัตรยุ่งยากนะครับผม
ค่ะ ร้าน ค่ะ
ณปัจจุบันนี้ก็มีตัวตู้นี้เดินมาที่ตู้เดียวเนี่ยสามารถเติมได้ทั้งสามเครือข่ายสามระบบเลยนะครับมี One to Call มี
อืม
ดี แท็ก แล้วก็มี True Move นะครับผมเพราะฉะนั้นการใช้งานก็ง่ายง่ายมากนะครับผมเดินมากดเครือข่ายก็จะใส่จำนวนเงินใส่หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็หยอดเหรียญนะครับมันก็เติมให้ภายในสิบห้าวินาทีแค่นั้นเอง
ค่ะ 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 อ๋อเหรอคะ
นะครับผมง่ายมากครับผม
แค่นั้นเองนะคะดังนั้นคนที่กำลังสนใจอยากจะมีคืออย่างบุ๋มเนี่ยมีงานประจำของบุ๋มอยู่แล้วนะคะบุ๋มคงไม่มีเวลามายืนทำธุรกิจอะไรที่อีกนอกเหนือจากงานประจำใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเรามีอย่างเช่นหน้าบ้านของเราหน้าปากซอยหรืออะไรก็ตามตามมุมไหนก็ตามก็สามารถเอาตู้นี้ไปวางได้
ครับ ครับ ครับผม ครับ ได้ครับผมเพราะลูกค้าเราส่วนใหญ่ส่วนมากก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับแต่จริงๆถ้าให้ผมแนะนำนะครับจะเป็นโรงเรียนหรือว่าโรงงานนะครับโรงพยาบาลหรือแหล่งชุมชนต่างๆได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ อ่าโรงเรียน ค่ะ
นะครับอะไรก็ช่างที่เป็นมีคนอยู่เยอะได้อยู่แล้วครับผม
ค่ะสำหรับตู้นี้เนี่ยนะคะต้องถามก่อนเลยไม่ใช่ว่าพอลงทุนไปแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วตังหายไปทำอย่างไรใช่ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็เริ่มเยอะเห็นบอกว่ามีระบบอย่างดี
ครับ ใช่ครับผมของเรามีอ่า ในส่วนของสัญญาณการขโมยนะครับถ้าลูกค้าหมายถึงว่าถ้าไม่ใช่เจ้าของตู้แล้วกันนะครับเดินมาที่ตัวตัวตู้เนี่ยมาเปิดตู้เนี่ยก็จะมีถ้าไม่เข้ารหัสนะครับก็จะมีเสียงไซเรนร้องอย่างดังนะครับและนอกจากนั้นยังสามารถส่ง
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเจ้าของตู้ได้ทันท่วงทีด้วย
ค่ะ
นะครับผม
ว่าตอนนี้ตู้ท่านกำลังโดนแงะแล้ว
ใช่ครับผม
<laughs> โอ้มีเดี๋ยวนี้เขาทันสมัยนะคะมีบอกอย่างนี้ได้เลยนะคะและสำหรับตู้นี้เนี่ยนะคะคิดว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้กับเอ่อเนี่ยผู้ที่มาจองตู้ได้อย่างไร
ครับ รายได้ จากเจ้าของตู้จะได้สองส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกคือค่าบริการลูกค้าที่มาใช้ตู้ก็คือค่าบริการตรงนี้สามารถตั้งราคาเองได้สามบาทสี่บาทห้าบาทได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมส่วนใหญ่กรุงเทพจะตั้งประมาณสามบาทนะครับอย่างที่สองก็คือค่าเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ที่ทางผู้ให้บริการเอง
อือฮึ
เอ เอส ดี แท็ก True Move เขาจะมีเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ เอ เอส กับ ดี แท็ก ให้อยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน True Move จะให้อยู่ที่
ค่ะ
ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฟังดูเหมือนเป็นเงินน้อยๆนะครับคิดคิดดูคร่าวๆแล้วกันว่าถ้าเรา มียอดใช้บริการของตู้เรานี่ประมาณห้าสิบรายต่อวันเนี่ยเราสามารถคืนทุนได้ภายในประมาณห้าเดือนเอง
ค่ะ
นะครับผม
อ๋อ แค่นั้นเองนะคะแล้วตู้ตู้หนึ่งถ้าอย่างนั้นอยากจะลงทุนนี้
ใช่ครับ
เท่าไหร่อะไรยังไงคะ
ได้ครับผมตัวตู้รุ่นใหญ่นะครับผมเราจำหน่ายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทถ้วนสำหรับตัวเล็กเป็นตัว อ่าประหยัดนะครับผมตัวนี้อยู่ที่
ค่ะ
สองหมื่นเก้าพัน
ระบบคล้ายกันใช่ไหมคะ
นะครับ ระบบคล้ายกันเพียงแต่ว่าตัดฟังก์ชันออกนิดหน่อยนะครับตัวใหญ่ก็คือจะมีคุณสมบัติก็คือมีสัญญาณการขโมยมีแบตเตอรี่สำรองไฟนะครับแล้วก็มีไฟสองหน้าตู้ด้วยแต่ว่าตัวเล็กอ่าตัวตัวเล็กจะไม่มีนะครับผม
ค่ะ อืม อ๋อไฟส่องหน้าตู้ตรงนี้นะคะที่เป็นไฟส่องลงมานะคะทำให้ตอนกลางคืนก็ใช้งานได้อย่างสะดวกนะคะแต่ตรงตู้เล็กนี่อาจจะเป็นแบบประหยัดสักนิดนึงนะคะไว้ในโรงเรียนที่โอเคคนส่วนใหญ่ก็คืออยู่ตอนกลางวันนั่นแหละกลางคืนไม่อยู่กันอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นตู้เล็กก็ได้นะคะแล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วยแล้วการ
ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับผม ครับ ใช่ใช่ครับผม ครับ
ที่จะมาติดต่ออย่างนี้เนี่ยนะคะกับคุณประดิษฐ์นี่อย่างนี้คือทำอย่างไรบ้างคะต้องเตรียมเอกสารต้องอะไรยังไงบ้าง
ครับ โอเค นะครับผมหลักการคร่าวๆเลยนะครับลูกค้าก็คือหาทำเลก่อนเพราะจริงๆผมจะเน้นเรื่องทำเลเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะทำเลดีก็มีชัยไปไปไปกว่าครึ่งแล้วนะครับเมื่อลูกค้าได้ทำเลเสร็จก็โทรแจ้งเข้าที่บริษัทเพื่อที่จะอ่ามัดจำนะครับโอนตังเข้ามาจำนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็เราก็จะทำการจดซิมทั้งสามระบบให้นะครับเป็นชื่อลูกค้าเลยนะครับเมื่อจดซิมซิมเสร็จเราก็นัดลูกค้าว่าจะไปส่งเครื่องวันไหนแล้วก็รับเงินส่วนที่เหลือที่หน้างาน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับผม
แค่นั้นเองนะคะแล้วก็เรียบร้อยเลยสำหรับบางคนตอนนี้บางคนมีกี่ตู้ไปแล้วนะคะ
อ่าลูกค้าบางรายมีประมาณหกสิบตู้ครับผม
โอ้ยเขากะรวยกันเลยนะนะ <laughs> เขากะรวยกันเลยนะคะแต่ก็เริ่มต้นจากตู้สองตู้จากจุดที่คุณคิดว่ามีทำเลที่เหมาะสมก่อน
ใช่ครับผม ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยขยับขยาย
ใช่ครับผม
นะคะไม่ต้องรีบก็ได้สำหรับคนที่มีงานประจำและอยากหารายได้เสริมนะคะผมว่าธุรกิจนี้เหมาะสมอย่างยิ่งท้ายสุดนี้อยากให้คุณประดิษฐ์เชิญชวนเลยค่ะมาทำธุรกิจร่วมกันเลยค่ะกับทาง
ครับผม
เอ ที เอส ค่ะเชิญค่ะ
ได้ครับผมอ่าธุรกิจนี้มันเหมาะสำหรับอ่าพนักงานประจำที่บอกว่าอยากจะหารายได้พิเศษหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาชีพเสริมละกันนะครับผมสะอ่าผมอยากจะแนะนำว่าอยากให้หาทำเลก่อนนะครับผมถ้าได้ทำเลเสร็จแล้วเนี่ยอ่าธุรกิจนี้ยังไงก็คืนทุนนะครับธุรกิจหยอดเหรียญทุกประเภทผมว่ามันคืนทุนด้วยตัวผมเองนะครับเพียงแต่ว่าจะคืนทุนช้าหรือเร็วแค่นั้นเองนะครับผม
นะคะยังไงก็รวยด้วยกันนะคะแล้วก็มีรายได้เสริมเช่นเดียวกันสำหรับคนที่มีงานประจำอยู่แล้วหรือว่าอยากจะเป็นรายได้เสริมอื่นๆนั่นเองนะคะหรือว่า
ครับ
คนอยากจะทำรายได้หลักก็เช่นเดียวกันนะคะสามารถมีบางคนหกสิบตู้เนี่ยนะคะก็หลายแสนอยู่เหมือนกันต่อเดือนนะคะยังไงก็ทำธุรกิจกันได้วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคุณประดิษฐ์คงพานนะคะเจ้าของธุรกิจตู้เติมเงินมือถืออัตโนมัติ
ใช่ ครับ
เอ ที เอส ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ